สวัสดีครับหมอยาบ้านๆนะครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านหมอยานะครับ มาเรียนรู้สมุนไพรนะครับ สมุนไพรไทยเราเป็นสมุนไพร ดีๆนะครับ มี รู้จักกันทั่วโลก วันนี้แนะนำให้รู้จักกับสมุนไพร ไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่คืออะไรครับ นี่คือดงขัดอาลี หรือหลายท่านเรียกว่าทึงบาดาล อีกชาวบ้านที่รู้จักกันทั่วไปนะครับ ก็คือปลาไหลเผือกนะครับปลาไหลเผือก นี่เป็นรากนะครับเอารากมาตำยานะครับ นี่เป็นรากปลาไหลเผือก หายากนะครับ นี่นะครับ นี่ตัดออกมาแล้วนะครับเป็นแง่งๆอย่างนี้ สำหรับคนที่ มีปัญหานะครับเรื่อง สมรรถภาพทางเพศคามตายด้าน ไม่คึกไม่คักนะครับ ฟังทางนี้นะครับ แค่ท่านนำปลาไหลเผือกนะครับ มาตัดเป็นต้นๆอย่างนี้นะครับ เอาสักประมาณ สักนิ้วนะครับแล้วก็ผ่าออกมา เป็นซีกอย่างนี้นะครับ แล้วนำไปต้ม ประมาณ15 นาที พร้อมกับน้ำ ครึ่งลิตรนะครับ ขวดละ10 บาทนะครับ ต้มประมาณ15 นาที นี่นะครับ น้ำก็จะออกมาอย่างนี้นะครับสีเหลือง ขมนะครับขมเล็กน้อย สมัยก่อนนะครับ เขาสำหรับเดินผ่านะครับทำตน อึดนะครับ แต่ก็มีสรรพคุณสุดยอด สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องทางเพศนะครับ แก่ท่านนำปลาไหลเผือกนี้รับประทาน ก่อนอาหารเช้า เที่ยง แล้วก็เย็น และสุดท้ายก็ก่อนนอนนะครับ อาคารที่ท่านมีปัญหาสุขภาพทางเพศของท่านไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย จะกลับมาฟิตผังเหมือนเดิมนะครับจะทำให้ท่าน ไม่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ของท่านนะครับ นี่นะครับ สีเหลือง สวยงามนะครับ นี่เป็นรากนะครับเป็นรากของปลาไหลเผือก หายากนะครับทุกวัน เขาบอกว่าเทียบเท่ากับไวอาค่านะครับใช้ได้ผลจริงๆนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลดีๆติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ